เอ้ย วันนี้แต่ละเคสดูฉุกละหุกไม่ราบรื่นทั้งวันเลย
ลุงหมิง ไม่สบายหรือเปล่าได้เรียกรถพยาบาลไหม
เปล่านี่
แล้วคุณรู้ไหมว่าแถวนี้มีใครไม่สบายบ้าง
ไม่รู้สิ
ไปเดินดูสิ
รับทราบ
ลุงหมิงครับ สีหน้าซีดๆไม่สบายหรือเปล่า
เมื่อกี้เจ็บหน้าอกนิดหน่อยไม่รู้จะเป็นอะไรไหม
เจ็บหน้าอกเหรอ ตรวจดูก่อนดีไหม
คุณพี่ใจ
พี่ใจไม่มีผู้ป่วยครับผมทำหาจนทั่วแล้ว
ตรวจลุงหมิงก่อน
รับทราบ ลุงหมิง นึกยังไงมานั่งที่นี่คนเดียว
อยู่บ้านคนเดียวมันน่าเบื่อ อยากออกมาเดินเล่น
ความดัน140/90
ออกซิเจนในเลือด100ชีพจร92
ไม่เลวนะลุงหมิง ไม่น่าจะมีปัญหา
เอ๊ะลุงหมิงเพลงเพราะจัง
ครั้งแรกที่ผมนัดพบกับเมียมันเป็นเพลงที่พวกเราชอบมาก
ป้าหมิงช่างมีวาสนาจัง
เมื่อก่อนเขาชอบพาผมมานั่งที่นี่ เขาชอบฟังเสียงนกร้อง พระอาทิตย์จะตกดินนกนับร้อยบินกลับรังเสียงนกร้องเจียวจ้าว ดูคึกคักดูสนุกมากทั้งเพราะมากด้วย
นกนับร้อยบินกลับรัง
หากินมาทั้งวันตกค่ำต้องกลับบ้าน ก็เหมือนกับคนเรา ถึงเวลาก็ต้องกลับไปหาครอบครัว คุยกันถึงเรื่องที่ผ่านมา ชีวิตมันก็ผ่านไป